นอนเด้อ
แม่ต้าเพิ่นเก็บภาพเก่งเลยพี่น้อง
ขังเมนไว้จักหน่อยหนึ่ง
อันเจ็ดเพิ่นบ่ได้ใส่เกิบแต่อีต้น
ได้แม่แม่เคยเคย
อืม
อ่านิมนต์อาจารย์อุดลงไปกัน
ย่างแบบบ่ใส่
โดย
ตักอาหาร
ก็คืออันเพิ่นหา มื้อนี้เป็นมื้ออันนั้นบ่แม่ มื้อสุดท้ายบ่หรือเพิ่นมาแต่มื้อใด
แม่นเพราะว่าเพิ่นเดินธุดงค์มาตั้งแต่ อ่าผู้ใดแถวอะไรหยังแถวเชปูนจังหยังพุ่นน่ะ
โอ้
มาแล้วเพิ่นมาเมื่อวาน
สบายดีสวัสดีพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อ ลืมถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยใส่บาตรเนาะก็คือมื้อนี้เฮาต้อนรับอันมาใส่บาตรทำบุญ เฮาก็ใส่บาตรแล้วแหละก็ บ่ทันถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะตอนใส่บาตร ตอนเพิ่นเพิ่นอันนั้นมามีแต่ใส่บาตรแล้วเนาะแล้วก็มาเบิ่งเพิ่นอ่า ฉันเพล หนาวแรงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลงวัดกับแม่หวาน นี่ ทางนี้ก็สิเป็นอัน โต๊ะที่เพิ่นจะมาฉันเพลเนาะพี่น้อง แม่
เก็บเขาใส่นี่แล้วก็อัดได้ทำได้ก็อัด เนาะ เก็บเขานี่ได้อัดถุงทำได้ก็ยาดีกว่าบ่อัด เอากระซ้ำบ่ ได้บ่ซ้ำทำนี่ เออเอาเบิ่งดูได้อยู่แต่ตัวนี้อีกแม่ เออเอาตัวไหนก็หาเอาใหม่
<laughs>
หาเนี่ยอื่นอีก
หนาวเลย แม่บ้านครับบ่
เออแม่บ้าน มันเล็กอะ
ไปพี่น้องนี่แหละบรรยากาศนะพี่น้อง นี่ได้ไหมเฮานั่งบ่อนบ่อนติบข้าวเฮานี่แม่
เออนะ
เครื่องเฮาได้นี่กะ เฮากระโปรงนี่แหละ
หนังนี่แล้ว ไปนอนไปนอนพุทธน้ำข้าวบ่แม่ นอนพุทธอีกบ่
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศนะตอนนี้เพิ่นก็มาฮอดแล้ว
โทรใส่กัน
สบายดีแม่
โทรใส่เราอยู่เมื่อวาน เฮาก็สิกลับอยู่พุ่นละจกอยู่วัดเฮาเองนั่นแหละ เฮาบ่มีเงินจ้างค่ารถ ย่างไปก็ย่างกลับ ยังจบอยู่ใส่ เออ เออ อาสาธุพร้อมกันสาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิสาธุอาปล่อยมือ หาบนหลังเนาะ
หนาว นะพี่น้อง
อันนี้มันจากสมเด็จ
บรรยากาศ
พระคณะสงฆ์ตักตามเลยกัน
หนาวเนาะเนี่ย พี่น้องตอนนี้เราก็ได้
อันนี้ก็ได้
อ่ามีหยังเพิ่นเอิ้นถวาย
ญาติโยมก็
อ่าสังฆทานแล้วเนาะ
เคลียร์บอลยาง เนาะ
ขึ้นเลิกเวียกเลิกแหม
ไปเป็นคนสิ
เลิกเก้าโมงแหม
คนสิฝากปัจจัยทำบุญนำ
โดย พี่น้องตอนนี้ก็
และไปไปเฮ็ดให้เขาเบิ่ง
ทาง
พาไปเฮ็ดพาเขาทำแหละมันเนาะขอกหน้า
เพิ่น กำลังจะฉัน
สอนครูบาอาจารย์ก็เผยแผ่ไปแถวในเมืองแล้วมันง่ายเนาะ สอนบ้านนอกเขาก็มีเขาบ่ถึงรถไปบ่ฮอด แต่ไสแล้วแต่ทหารก็ยังมีทหาร
มื้อนี้แม่ต้าเพิ่นก็เป็นตากล้องเด้อนี่
สร้างทหารม้า ทหารรถทหารหลัก
สบายดี
ซุ่มพวกมานี่ก็จะเป็นทหารหลักและแล่นอย่างเดียวยางอย่างเดียว
โดย
น้ำหลัง
แม่ต้าเพิ่นเก็บภาพเก่งเด้อพี่น้อง
ขันนิ่งไว้จักหน่อยหนึ่ง
อันเจ็ดเพิ่นบ่ได้ใส่เกิบแต่อีต้น
ได้แม่แม่เคยเคยย่างแบบบ่ใส่
อานิมนต์จัน ลงไปกัน
โดย
ตักอาหาร
ก็คืออันเพิ่นหา มื้อนี้เป็นมื้ออันนั้นบ่แม่ มื้อสุดท้ายบ่หรือเพิ่นมาแต่มื้อใด
แม่นเพราะว่าเพิ่นเดินธุดงค์มาตั้งแต่ อ่าผู้ใดแถวอะไรหยังแถวเชปูนจังหยังพุ่นน่ะ
โอ้
มาแล้วเพิ่นมาเมื่อวานนี้ฮอด
นะก็
อ่านี่ประมาณห้าโมง
ขอ
โดย
ห้าโมง
โอกาส
ห้าโมงแลงเนาะ
แลงเพราะว่าแม่น
โดย
เพราะว่าเพิ่นจะมาพักอยู่นี่แล้วก็เพิ่นจะ
ครูบาอาจารย์
มา
ทีมงานพระเดชพระคุณพระอาจารย์ทอง
อ่ามื้อคืนนี้คือไหว้พระ สวดมนต์เนาะแล้วก็แผ่เมตตาอยู่
โดย
พร้อมโดยหมู่
ป่าช้า
โดย
วัดบ้านตะบองเพชรนี่
คณะ
โดย
แล้วก็พวกแม่ๆก็ได้มาอุปถัมภ์ประทับเพิ่นคือมาถวายน้ำเมื่อ
เพิ่นให้
โดย
คืนนี้
อารมณ์ญาติโยม
ถวายน้ำปานะแล้วก็ฟังธรรมนำเพิ่นแล้วก็ถวายปัจจัย
จักสิอารมณ์ใดคนบ้านเฮา
และมื้อนี้ตอนเช้านี่เพิ่นก็ได้อ่า
อืม
มาสันอาหารอยู่นี่
จะมีเพลง
โดย
แล้วก็เพิ่นก็สิเดินทาง
มีสอนก็มีการนอสุ
สิ
ไปต่อบัดนี้
กันฟัง
ไปไปไสแม่บัดนี้
ไปอ่าไปทางอ่า
จะอนุโมทนาเนาะ
อิหยังเพิ่นฮ้องว่า
นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ไปทางเส้นอันน่ะ
ที่มาเยือนมาเยี่ยมมายาม
ไปทาง ไปทางแก่งกระเบาหรือหยังไปหยังพู้นแหละ
มาพักเศร้า
โอ
แต่ว่าเพิ่นสิ้ไปทางอัน
อืม
ซุยบ่ทางหยังนี่น่ะ
จะขอบอก
อ๋อไปทางแถวหนอง
ประมาณแม่
ขอบใจอีก
น้ำจันน่ะแม่เนาะ
แม่แม่แถวน้อง
ทีนึง
โดย
น้ำจันอิหยังประมาณนี้แหละคือได้ยินว่าจังซั่นแหละ
โดย
มาอย่างออกตนญาติโยม
โดยเพิ่นจะย่างไปเนาะไปแล้วก็เพิ่นจุดหมายปลายทางเพิ่นก็คือวัดเพิ่นแถวแก่งกระเบา
แล้วก็ มีผู้มาสังฆทานกันหลายหลายคน
โดยไปไปไปหยุดอยู่น่ะ
เพิ่นจะไป
หลายอาจหลาย
บ่แม่บัด
แม่น
องค์ก็
โดยก็คือแบบจบพิธีอยู่พุ่นเนาะ
สิได้ซ้ำเต็มที่อยู่มื้อนี้
แม่นเพราะว่าเพิ่น
โดย
อืม
คือว่าเพิ่นว่าเพิ่นออกเดินทาง
อืม
ตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าพุ่นแหละ
ฟ้าเดือนก่อนบ่
จะขอบใจ
แม่น
อ๋อเป็นเดือนเนาะ
ครูบาอาจารย์มา
ที่ห้าเดือนวันที่นี่
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่น
ธาตุ ไหลไปสู่ธาตุเนาะแม่วอน
เพิ่นเดินธุดงค์แปลว่า ฝึกความอดทนฝึก
อืม
โดย
ความอดทนแบบว่าเพิ่นจะ
อืมมันเข้ากันได้
คัดเลือกเอาเอาพระที่มีความอดทนประมาณห้าองค์เพื่อไปโครงการอยู่ไทยเ
ก็มา อืมและก็พิเศษก็เจ้าภาพ
โอ
ดินธุดงค์
เจ้า
้
ไปอินเดีย
ศรัทธาอาหาร
โดย
และก็หารสามสาวบ่
อืม และเพิ่นก็เลยว่า ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อเป็น
เขากองบ่ เขาพัดเนาะ
ฝึก อ่าฝึกในการเดินธุดงค์ฝึกความอดทนประมาณนั้นเพื่อคัด
นะ ก็โดยการการนำ
โดย
เลือก เอาผู้ที่เข้มแข็ง
โดย
สร้างโซนโอนตานของคุณแม่ไหม
จะไปเดินธุดงค์อยู่อินเดีย
โอ
แสงสี
้
ประมาณนั้น
สุนนท์
คือว่าแบบนี้แหละเพิ่นว่าประมาณคร่าวๆแบบนี้แหละแต่รายละเอียด
พร้อมโดยเฒ่าแก่แนวโฮม
โดย
แท้แม่ต้าก็ก็บ่ฮู้ปานใดแต่
หมด
โดย
ว่าที่ได้ยินมาก็แบบนี้น่ะนะ
ทุกทานทุกคนตลอดหอดการจัด
โดย
ก็เลยเว้าสู่ฟังต่อ
ตั้งทุก ฝ่ายเนาะ
โดยขอบใจ
ก็เลย
ให้
เด้อแม่เด้
เฮาได้ยินแบบสั้นแล้ว
ความร่วม
อ
เฮาก็เลยจุดธูปประถามประถามเพิ่น
มือต้อนรับครูบาอาจารย์
โดย
และก็พิเศษอีกก็ แม่วอนมาจาก เออห้องเจ้าเมือง
นี่แหละเนาะพี่น้องก็คือที่แม่ต้าเพิ่นเว้าอธิบายให้เราฟังเนาะ
ห้องเจ้าเมือง แม่เก๋เด้ บทโอคาเนาะค่ะ เออแม่จันสมร โอ้เพิ่นน่ะมักบุญได้ไปบุญ
วัดวัดบ้านเฮาเหมาะเนาะแม่เนาะเหมาะแก่แบบปฏิบัติ
แม่นหมอแม่น
เออ
ธรรมอิหยังหั้นน่ะ
แม่จันสมร
แม่นแม่น
มีแต่แบบเป็นป่าต้นไม้
จื้อหน้า
ป่า
อิหยัง
อยู่บ่จื้อชื่อ
แม่นเป็นป่าเป็นป่าช้า
แม่นปกคลุมซุ่มเย็นเขา
ได้ฝึก
อืม
เจ้ากันเนาะ
แม่นได้ฝึกความอดทนคือหมายความว่า
อนุโมทนาเด้อห้องเจ้าเมือง
แม่น
ฝึกจิตเพื่อความย้านกลัวเด้
ก็มา เมืองไซบุรี
โดย
มาอยู่ป่าช้าเลย <laughs> แล้วก็แผ่เมตตาแผ่บุญให้
อืม ขออนุโมทนา
โดย
ให้ผู้ที่ล่วงลับไปอยู่นี่ล่ะ
บุญนำแต่เฮาเด้อ แล้วก็มีโยมพอทำปุ้ยเพิ่นก็มาร่วม
ป้าหนาวเด้
ตำรวจเมือง เออ ขออนุโมทนาโยมพอเด้อ เพิ่นก็มีเวียกการงานหยังเพิ่นก็ช่วย
เป็นภาพที่ประทับใจโดนๆเฮาก็ได้ทำบุญ
แม่น
ปีโค
นำคณะ
โดย
วิดจีนี่แล้วก็โยม
สงฆ์หมู่ใหญ่
แม่น
เอาข้าวมาถวายเป๋าหนึ่งข้าวสาร
อันนี้ก็คือสิลงบ่ทันแล้วอะ
โยมพอ ทำปุ้ย
บ่
อืม
มื้อคืนนี่พากันเฮ็ดอันนั้นกับแม่หวานน่ะ
บางโควิดโควัดจีนี่นะ
อืม
พากันอันเฮ็ดข้าวต้มเฮ็ด
อ่า
อืม
ข้าวต้มตัดลงมาอันนั้นนำ
เพิ่นก็ช่วย ก็ขออนุโมทนา การนำภาครัฐบริปะได้ทีมครูบาอาจารย์
สาธุ
พอหนาวแฮงเลยพี่น้อง
สมาทานอยู่ปราสาทเป็นวัดนี่คือจังซี่เป็นปราสาทมันก็สมาทานกันอยู่ตลอดกลางปราสาท
สบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะทุกคนก็คือ ตอนนี้เราได้อ่า
ตลอดถ้ายังบ่ทันแจ้ง
ถือว่าใกล้จะอัน
ปราสาทอาจจะเป็นปราสาทมีวัดอยู่นำหรือปราสาทที่ห่างจากวัด
อันนั้นแล้วตอนนี้ทางคณะสงฆ์เนาะเดินธุดงค์เพิ่นก็
เพิ่นจะปักเพิ่นเป็นการ
กำลัง รับประทานอาหารเนาะพี่น้องกำลังฉันฉันเช้าหั้นแหละเนาะพี่น้องเราก็เว้าบ่เป็นปานใด
สมาทานปราสาท นี่ก็เป็นธุดงค์ และข้อต่อไป สมาทานอยู่ในเสนาสนะที่เขาจัดให้
ตอนนี้เราก็ถือว่าแบบ
เขาจัดให้
ใส่บาตรแล้วเนาะเราก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมฟังเทศนาทาง
แบบใดก็พักอยู่สั่นนะ คันเขาบอกว่าพักในป่าพักที่กุฏิห่างยังจะก็ไปแล้ว
อ่า คณะสงฆ์เดินธุดงค์เพิ่นอ่า
พักตามตามที่คนจัดให้บ่ได้ห้องคองบ่ได้ยัง
ให้หยังเพิ่นเอิ้นเนาะ คำเทศนาเนาะให้กับ
นี่ก็เป็นธุดงค์อีก
อ่า ซุมเราเนาะได้ฟังกันตอนนี้เราก็เลิกแล้วเนาะตอนนี้ทางพระอาจารย์ทาง
ถูกเก่าความ มัก ยุ่งยากวุ่นวายจุกจิกจิกจิกเรื่องบนรับบนนอน
เพิ่นกำลังรับประทานอาหารอยู่
สะดวกสบาย ขึ้นไป
เราก็หนาวมื้อนี้
วันนี้ข้อที่สิบสาม
อยู่บ้านเราหนาวแรงเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าทาง
ข้อสุดท้ายนี่สสิการทำคือการสมาทานบนนอนคนนี้
บ้านพี่น้องที่รับเบิ่ง รับชมคลิปนี้หนาวบ่เนาะ
นี่คือพระคนก็ได้เฮ็ด
คืออยู่บ้านเราอะสิบสี่องศานะตอนนี้นะ
นี่สิบสามข้อมีบอกว่าไงอุดมขึ้นผู้
จักหนาวบ่หนาวเนาะพี่น้องสิบสี่องศา
บ่มีเนาะ และก็บ่เกี่ยวกับการปาเกือบกดเกือบหรือว่าใส่เกือบ
สบายดีแม่
บ่มีในธุดงค์สิบสามข้ออันนี้เพิ่นสมาทานเองเพื่อ
โดย โดย
ฝึกตัวเอง เออเนี่ยเด้อจะฝากไปบอกเราเนี่ยเป็นไงเด้อกูก็ถามเจ้านะจะจื้อบ่ล่ะสิบสามข้อ
นี่แหละเนาะพี่น้อง เราก็นั่งท่าเนาะท่าแม่ใหญ่
บ่ได้เกี่ยวกับอุดมดอกแต่ว่าการย่างเป็นอุบายนะพ่อใหญ่
ท่าแม่ใหญ่หวานแหน่เนาะเพราะว่าเราก็มากับอีแม่
เป็นอุบายในการ
คัน
การวัดจาริกธุดงค์เพราะมันบ่ให้นักเรียนมีสถานเออนะไปพ่อใหญ่กินข้าวเนาะ
ต้องได้แล้วหมดเราจึงได้ขึ้นโดยแม่ หนาวบ่เจ้
ในทางนั้น ความสนใจในสิ่งที่ทำดีแล้ว
คืออยากได้หลายๆนะมื้อนี้ ตอนนี้เราก็สำเร็จเสร็จพิธีแล้วเนาะเพิ่นก็สิ
หมดแล้วเฉพาะแม่ครัว
สมัยพุทธกาลเพิ่นก็ย่างอยู่ทางนี่แหละคือกันพ่อใหญ่
เออ กำลังอันนั้นอันนี้แม่ครัวได้พี่น้องอันนี้นะ
บ่ได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าไปปีนเหงาใหม่บ่นั้น
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
เพิ่นก็บ่ปีนขึ้นยอดภู
สิกินข้าวสามัคคีเนาะหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ได้
บ่สิล้มสิตายดอกพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ย่างตามทางนี่ออกจากบ้านนั้นสู่บ้านนี้ข้ามป่าข้ามป่า
<laughs>
สู่บ้านสู่เมืองคือกันนั่นล่ะ
แม่หวานได้หยังแม่หวานนะ
พระก็ย่างตามทางนี่แหละทางเขาเฮ็ดแล้วก็ย่างไปเนาะ
อืมผู้ใดอ้อมขี้เหล็กผู้ใด
แนวหมัก
เป็นภูป่า เราที่จับมันบ่มีทางนี้
นี่แหละเนาะพี่น้อง บุญบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
คือว่าย่างมาไหนบ่มีทางนี้ว่าสิลัก
นี่ก็ได้มื้อนี้เฮาก็
ลักก็ลักโพด
ได้น่ะ
ลักไปปีนหัวปีนห้าวมันสิ
นี่บรรยากาศกินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้อง อยู่ที่วัดป่าบ้านตะบองเพชรเมืองอาจพังทองแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละ
หัวหัวยังจับขามหัวยังจับคือจีวรสิขาดเนี่ย ลงทาง เพราะว่ายัง ใน จี พี เอส กับในความเป็นจริงมันบ่คือที่เนาะเขามีหัว
อืม มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
ในจี พี เอส
สามัคคีนำกัน
แค่ไปเติร์ดแล้ว นะน้องกับพากันมากินข้าว กันยากคนเนาะ
แม่วานได้แกงขี้เหล็กมื้อนี้
เพราะว่ามันจะกินข้าวสามัคคีก็ได้ทานไทยกันส่งยิ้มกัน
ใช้ข่าวกินข้าวตัวเองบ่จังบ่เอาข้าวมาคอยละคนกินข้าวเจ้า
จากเขาสั่นแล้วพระสงฆ์เขาก็เตรียมบริขาร
ที่ไปจกเอาไป
ไปสู่ปฏิปทา
นี่เนาะพี่น้อง ไม่ใช่โตกแม่หวานมื้อนี้เนาะเราก็มาเฮ็ดอิหยัง แม่หวานเฮ็ดอันข้าวต้มตัดลงมาถวายถาดหนึ่ง แล้วก็สิได้กลับบัดนี้เนาะ เฮาก็กินข้าวสามัคคีแล้วเฮาก็ลงไปส่งถาดอันนั้นแล้วก็ ก็คือเพิ่นมื้อนี้นะเฮามาทำบุญเนาะพี่น้อง มาต้อนรับก็ว่าแม่นอันพระเนาะคณะสงฆ์เพิ่นเดินธุดงค์มาตั้งแต่ ทางพู้นแหละเนาะ
บ่ได้หนาวเลย
ทางใดแหละเฮาก็บ่จื่อ แล้วบัดนี้เฮาก็สำเร็จพิธีเนาะ เพิ่นสิเพิ่นสิอั่นออกไปต่อเนาะมื้อนี้แม่นบ่
ไปต่อถ้ามีเลิกไป
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
โอ้สิไปปงดงกับปงนาบ่พ่อ
นี่วัดวัดใหญ่
โดย โดยโดย โดยเนาะพี่น้อง นี่เนาะเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่า ออกแต่วัดบ้านตะบองเพชรแล้วก็สิไป วัดทางปงดงปงนาแล้วก็ จะไปต่อไปวัดภูค้อเนาะเมืองจำพรพู้นแหละเนาะพี่น้อง อันนี้คลิปนี้เนาะเฮาก็ถือว่า พาพี่พาน้องมาเอาบุญนำกันเนาะก็ได้พ้อกับแม่ต้าเนาะพี่น้องแม่อันน้องอาริต้าเนาะอ่า เพื่อ มีอันนั้น เอฟ ซี ของน้องเบิ่งครับชมคลิปคลิปนี้เนาะก็คือแม่เพิ่นน่ะพี่น้องเฮามาบุญเฮาได้เห็นเห็นตลอดเนาะเพิ่นได้ลงมาทำบุญอีหยัง ตลอดหั้นแหละนะอ่ารถเฮาก็มีแต่ สองคันจอดนะ ไปพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อเนาะพี่น้อง เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้อง วันนี้ก็สิขอจบคลิปแล้วบัดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเด้อเนาะพี่น้องเนาะสุขโชคดีขอให้มีแก่ท่านผู้ชมเบิ่งผู้ชมมื้อนี้เอาบุญมาฝากนำกัน เอาบุญนำกันเนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ